กิจกรรมคาราวานปันสุข เด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันที่ 7 มกราคม 2565 ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา ร่วมกับโรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 11 ยะลา จัดกิจกรรมคาราวานปันสุข เด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นของขวัญที่นายกรัฐมนตรีมอบให้กับเด็กๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2565 จำนวน 150 ชุดทั่วประเทศ โดยแบ่งเด็กออกเป็น 3 กลุ่มคือ กลุ่มเด็กชายขอบ กลุ่มเด็กเปราะบาง และกลุ่มเด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับกลุ่มเด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และคณะผู้ใหญ่ใจดี มอบของขวัญจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จำนวน 20 ชุด ให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว จำนวน 4 คน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา จำนวน 4 คน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน จำนวน 4 คน และนักเรียนออทิสติก จำนวน 4 คน โดยมีนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา อ่านสารวันเด็กและกล่าววัตถุประสงค์ นายเกษมสุขพสุนทราธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวต้อนรับ ภายในกิจกรรมมีการแสดงความสามารถของนักเรียน ชุดการแสดงระบำตารีกีปัก ณ โรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ เลขที่ 99 หมู่ 7 บ้านพงกาเสาะ ตำบลบุดี อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วัญญา สันสาคร รายงาน